สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับครูเตยในวิชาดนตรีนะคะ เด็กๆลองดูในภาพนี้สิคะว่า เด็กในภาพนี้นะคะ เขาแสดงการเคลื่อนไหวประกอบเพลงในลักษณะใด เด็กๆสังเกตจากอะไร ใช่แล้ว ก็จะเป็นเพลงในลักษณะเพลงเร็วใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ง เราก็สังเกตจากชุดแต่งกายแล้วก็ท่าทางของเขาใช่ไหมคะ ก็ท่าทางของเขาก็ดูสนุกสนานเลย แล้วก็ชุดของเขาก็จะมีสีสันที่ น่าสนุกสนานนะคะ การแสดงในภาพนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวทางนาฏศิลป์หรือไม่ สังเกตจากอะไร การแสดงในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่ใช่เป็นการ แสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ สังเกตจากท่าทางการเคลื่อนไหวแล้วก็การแต่งกายนะคะ การแสดงในภาพแตกต่างจากการแสดงนาฏศิลป์ไทยหรือไม่ สังเกตจากอะไร ก็จะแตกต่างกันนะคะ เราก็จะดูจากสังเกตจากท่าทางแล้วก็เครื่องแต่งกายนะคะ ซึ่งนาฏศิลป์ไทยก็จะไม่ได้แต่งกายแบบนี้นะคะ ก็จะแต่งกายแบบไทยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวพื้นฐาน การเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆ เป็นทักษะเบื้องต้นของการแสดงนาฏศิลป์ และก็การละคร เพราะการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วมั่นคงนะคะ สามารถนำไปใช้แสดงภาษาท่าหรือ นาฏยศัพท์ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ อันดับแรกการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายตามอารมณ์ความรู้สึกอย่างอิสระ โดยไม่มีการกำหนดท่าทางการเคลื่อนไหวไว้ล่วงหน้านะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าการเคลื่อนไหวอย่างอิสระเนี่ยทำได้อย่างไรกันบ้าง ก็อยากจะทำท่าอะไรก็สามารถทำได้เลย ก็จะเป็นการทำท่าตามความรู้สึกของเราตามอารมณ์ของเรานะคะ ไม่ได้มีการกำหนดท่าทางไว้ล่วงหน้า อันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ เจ้าตัวนี้เขาบอกว่าเพื่อทำให้การฝึกการเคลื่อนไหวมีความสนุกสนานมากขึ้น เพื่อนๆสามารถนำเอาเพลงมาประกอบการเคลื่อนไหวอย่างอิสระได้นะคะ เพลงเดิน เดี๋ยวเด็กๆลองมาอ่านตามคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงนี้ให้ฟังเพื่อให้เด็กๆนะคะ ออกแบบการเคลื่อนไหว กับเพลงนี้นะคะ เพลงเดิน เดิน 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 อย่ายอมแพ้ใคร ชาติไทยต้องเดิน เดิน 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 ถ้าหวังก้าวหน้า เราต้องพากันเดิน เดิน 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 อย่าท้อทางไกล ขอให้ไทยเจริญ ชัยโย ชัยยะ ให้ไทยชนะ ตลอดไป ตลอดปลอดภัย ชัยโย เดี๋ยวคุณครูจะเปิดเพลงนี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ คิดท่าทางนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะคะ
เดินเดินเดินอย่ายอมแพ้ใครชาติไทยต้องเดิน เดินเดินเดินถ้าหวังก้าวหน้าเราต้องพากันเดิน เดินเดินเดินอย่าท้อทางไกลขอให้ไทยเจริญ มาเพื่อนไทยมารวมน้ำใจสมานฉันท์ไปใต้ดาบหน้าเพื่อนไทยจงมาให้พร้อมเพรียงกัน พบน้ำเราจะฝ่าพบป่าเราจะฟัน พบแม่น้ำขวางกั้นเราจะว่ายข้ามไป เดินเดินเดินอย่ายอมแพ้ใครชาติไทยต้องเดิน เดินเดินเดินถ้าหวังก้าวหน้าเราต้องพากันเดิน เดินเดินเดินอย่าท้อทางไกลขอให้ไทยเจริญ ไทยโยไทยยะให้ไทยชนะตลอดปลอดภัย ไทยโย ไทยโยไทยยะให้ไทยชนะตลอดปลอดภัย ไทยโยไทยโย ไทยฟ้า
เนื้อเพลงของเพลงเดินก็จะประมาณนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ออกแบบท่าทาง เพื่อที่จะแสดงเพลงนี้ประกอบกับเพลงนี้นะคะ ถ่ายวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆ เด็กๆมาช่วยกันตอบคำถามข้อนี้สิคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าข้อใดเป็นการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ จากที่ได้คุณครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆคิดว่าการเคลื่อนไหวอันไหนที่เป็นการเคลื่อนไหวอย่างอิสระกขคงกไก่เขาก็จะนั่งพับเพียบใช่ไหมคะ ขอไข่ก็จะทำจีบที่มือ ขอควายก็จะเดินย่ำอยู่กับที่ ส่วนงองูก็ทำท่าเหมือนลำใช่ไหมคะ เด็กๆคิดว่าไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ก็คือคอควายนั่นเอง เพราะว่าผู้ที่แสดงท่าทางเนี่ยเดินย่ำเท้า ซึ่งการย่ำเท้าเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวอย่างอิสระ ไม่ได้มีรูปแบบอย่างการเคลื่อนไหวแบบนาฏศิลป์นะคะ กอไก่ขอไข่งองูก็จะเป็นรูปแบบของการเคลื่อนไหวแบบนาฏศิลป์นะคะอย่าลืมออกแบบท่าทางแสดงเพลงเดินนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ